ความหมายและองค์ประกอบของเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยี หรือเทคโนโลยี หมายถึง การประยุกต์เอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ความจริงเกี่ยวกับธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม มาทำให้เกิดประโยชน์ต่อมวลชน สารสนเทศ หรือ Information หมายถึง ข้อเท็จจริงที่ได้ผ่านการประมวลผล และนำมาใช้ประโยชน์ตามความต้องการ เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ Information Technology ไอ ที คือการประยุกต์เอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาจัดการสารสนเทศที่ต้องการ ได้แก่ การรวบรวมและตรวจสอบข้อมูล การประมวลผล และการดูแลรักษาข้อมูล รวมถึงการจัดการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนสารสนเทศ โดยอาศัยเครื่องมือทางเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้แก่ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ หรือ Computer Technology และเทคโนโลยีด้านเครือข่ายโทรคมนาคม และการสื่อสาร หรือ Communication Technology เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ความถูกต้อง ความแม่นยำ และความรวดเร็ว ทันต่อการนำมาใช้ประโยชน์ได้นั่นเอง เทคโนโลยีสารสนเทศ ประกอบด้วยเทคโนโลยีที่สำคัญสองสาขา คือ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสื่อสารโทรคมนาคม ซึ่งทั้งสองมีการทำงานที่สัมพันธ์กันดังนี้ หนึ่ง เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ หรือ Computer Technology เป็นเทคโนโลยีสำหรับการจัดการสารสนเทศได้แก่ การรวบรวม การตรวจสอบข้อมูล การประมวลผล และดูแลรักษาข้อมูล เพื่อให้ได้สารสนเทศตามที่ต้องการอย่างถูกต้อง รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ดังนั้น การจัดการสารสนเทศต้องอาศัยเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ได้แก่ ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ในการรับข้อมูล การประมวลผล การแสดงผล และการจัดเก็บข้อมูล สอง เทคโนโลยีสื่อสาร โทรคมนาคม หรือ Communication Technology เป็นเทคโนโลยีสำหรับการกระจายและเผยแพร่สารสนเทศไปยังผู้ใช้ที่อยู่ห่างไกลได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ถูกต้อง ครบถ้วน ทันต่อเหตุการณ์ ซึ่งเทคโนโลยีสื่อสารโทรคมนาคมได้แก่ เทคโนโลยีที่ใช้ระบบโทรคมนาคม เช่น ระบบโทรศัพท์ โทรเลข วิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ รวมถึงเทคโนโลยีระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ด้วย